พระคัมภีร์ไบเบิล ปฐมกาลบทที่ เจ็ด แล้วพระยาเวตรัสแก่โนอาห์ว่า เจ้าและครัวเรือนทั้งหมดของเจ้าจงเข้าไปในเรือ เพราะในชั่วอายุคนรุ่นนี้เราเห็นเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมต่อหน้าเรา ข้อหนึ่ง จงเอาสัตว์ใช้งานที่ไม่เป็นมลทินทุกชนิดไปกับเจ้าด้วยอย่างละเจ็ดคู่ทั้งตัวผู้และตัวเมีย และสัตว์ใช้งานที่เป็นมลทินอย่างละคู่ทั้งตัวผู้และตัวเมีย ข้อสอง นกในอากาศอย่างละเจ็ดคู่ทั้งตัวผู้และตัวเมีย เพื่อรักษาพันธุ์สัตว์ให้มีชีวิตทั่วพื้นแผ่นดิน ข้อสาม เพราะว่าอีกเจ็ดวันเราจะทำให้ฝนตกบนแผ่นดินสี่สิบวันสี่สิบคืน เราจะทำลายล้างมนุษย์และสัตว์ทั้งหมดที่เราสร้างจากพื้นแผ่นดิน ข้อสี่ โนอาห์ก็ทำตามที่พระยาเวทรงบัญชาท่านทุกประการ ข้อห้า เมื่อน้ำท่วมแผ่นดินนั้นโนอาห์มีอายุได้หกร้อยปี ข้อหก โนอาห์กับบุตรทั้งสามภรรยาและพวกบุตรสะใภ้เข้าไปในเรือนั้นเพื่อให้พ้นน้ำท่วม ข้อเจ็ด สัตว์ใช้งานที่ไม่เป็นมลทินและสัตว์ใช้งานที่เป็นมลทินกับนกและสัตว์ทุกชนิดที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน ข้อแปด ก็มาหาโนอาห์แล้วเข้าไปในเรือเป็นคู่คู่ทั้งตัวผู้และตัวเมียดังที่พระเจ้าทรงบัญชาโนอาห์ไว้ ข้อเก้า เมื่อล่วงไปเจ็ดวันน้ำก็ท่วมแผ่นดินข้อสิบ เมื่อโนอาห์มีอายุได้หกร้อยปีในเดือนที่สองวันที่สิบเจ็ดของเดือนนั้นในวันนั้นเองน้ำพุใต้บาดาลที่ลึกมากทั้งหมดก็พุ่งขึ้นมาและช่องฟ้าก็เปิดข้อสิบเอ็ด ฝนตกบนแผ่นดินสี่สิบวันสี่สิบคืนข้อสิบสอง วันเดียวกันนั้นโนอาห์กับเชม ฮามและยาเฟตบรรดาบุตรของท่านและภรรยาของโนอาห์กับบุตรสะใภ้สามคนเข้าไปในเรือ ข้อสิบสาม คนเหล่านั้นกับสัตว์ทั้งปวงตามชนิดของมัน สัตว์ใช้งานทั้งปวงตามชนิดของมันและสัตว์เลื้อยคลานทั้งปวงบนแผ่นดินตามชนิดของมัน และนกทั้งปวงตามชนิดของมัน คือนกทุกอย่างข้อสิบสี่ สัตว์ทั้งหลายที่มีลมหายใจก็เข้าไปในเรือกับโนอาห์เป็นคู่คู่ข้อสิบห้า บรรดาสัตว์ที่เข้าไปนั้นมีทั้งตัวผู้และตัวเมียทุกชนิด ต่างเข้าไปตามที่พระเจ้าทรงบัญชา แล้วพระยาเวทรงปิดให้ท่านอยู่ข้างใน ข้อสิบหก น้ำท่วมแผ่นดินตลอดสี่สิบวันน้ำทวีขึ้นหนุนเรือให้สูงเหนือแผ่นดิน ข้อสิบเจ็ด น้ำทวีมากขึ้นบนแผ่นดินส่วนเรือก็ลอยขึ้นบนผิวน้ำ ข้อสิบแปด น้ำทวีแรงมากยิ่งขึ้นบนแผ่นดิน ท่วมภูเขาสูงทั้งหลายที่อยู่ใต้ฟ้าทุกแห่งมิดหมด ข้อสิบเก เก้า น้ำท่วมสูงขึ้นไปเจ็ดเมตรครึ่งและภูเขาทั้งหลายก็ถูกปกคลุมด้วยน้ำ ข้อ ยี่สิบ สิ่งมีชีวิตทั้งปวงที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน คือนกสัตว์ใช้งานสัตว์ป่ากับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนที่ติดพื้นดิน และมนุษย์ทั้งปวงก็ตายสิ้น ข้อ ยี่สิบเอ็ด สิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดที่มีลมหายใจเข้าออกทางจมูก คือทั้งหมดที่อาศัยอยู่บนบกก็ตายสิ้น ข้อ ยี่สิบสอง พระองค์ทรงทำลายล้างสิ่งทั้งปวงที่มีชีวิตอยู่บนพื้นดินตั้งแต่มนุษย์ไปจนถึงสัตว์ใช้งานและสัตว์เลื้อยคลาน และนกในอากาศพวกเหล่านี้ถูกทำลายล้างเสียจากโลก เหลืออยู่แต่โนอาห์และบรรดาผู้ที่อยู่กับท่านในเรือ ข้อ ยี่สิบสาม น้ำท่วมแผ่นดินอยู่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ข้อ ยี่สิบสี่